ค่ะ
แม่ไม่ซื้อแล้วลูก โอ้เวียนหัวเลย
<laughs> ไป
ไปไหน โอ้เวียนหัว
<laughs> มา ไป ได้ไหมคะ รองเท้าหายค่ะ
ไม่ซื้อให้แล้วตอนนี้อย่าซื้อแพงๆนะซื้อถูกๆ
มีแกะด้วยค่ะ มา มันเสียงออดแอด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  คนทำรองเท้าหายอะจะอุ้มไม่ให้อุ้มด้วย <laughs> เหมือนเข้าค่ายลูกเสือเลย
ไหนนะ
แม่เวียนหน้าไหม
เรียน
<laughs>
ออกทางอื่นก็ได้ใช่ไหม
ทางนู้นก็ได้ค่ะกลับ
ชมพู่ระวังติดเชื้ออะไรอะไรนะ
<laughs>
ชมพู่อ่ะ แม่อุ้มไหวไหมน่ะ
มันไม่ยอมให้อุ้มมาสิ